ปราณปริณChannal อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะพบกับช่องปราณปริณChannal นะคะ วันนี้เราจะมาปั้นดินกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องไปหาดินก่อนนะคะ เราจะหาดินจากน้ำค่ะ ในน้ำจะเป็นโคลน
แล้วใครจะเป็นคนลงไปตัก
พ่อ
ไปกัน
เดี๋ยว
เลย
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
ใคร
หนึ่งคนที่จะมาร่วมทำ
ใครคะ
ยังไม่
กิจกรรมกับเราด้วย ชื่
แองจี้
ออะไรคะ
แองจี้
แองจี้ค่ะ
โอเคค่ะ
เราไปขุดกันเลยนะคะ
ขอเช็คชื่อคนแรกก่อน ปานสุปวี
มาค่ะ
แอนจี้มนัสนัน
มาค่ะ
ปรินพลดา
มาค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
เข้าแล้วค่ะ
อันนี้ ของ
จี้
แอนจี้
ให้พี่ ใหญ่ก่อน ให้พี่ใหญ่ใหญ่แล้วก็ลองเลย
พี่ปานระวังกางเกงเลอะ
ดี <laughs> ชอบอ่ะ มันเหนียว
วันนี้เราจะปั้นตัวอะไรก่อน
แมว
เอาง่ายๆเลยดิ
แมวไง
เอาลูกบอลก่อนได้ไหม
อัน มันแข็ง พี่ช่วยไหมอ่ะ
พี่ช่วยหน่อย
อันนี้
ได้ไหมคะ ได้แล้วได้แล้ว
ต้องค่อยๆดึงอ่ะนี่
ทำปั้นกลมๆ
อ้าว
ปั้นกลมๆ
โอเค
ก่อนอื่นเราแบ่งออกมาแล้วเรา
โอเค
ปั้นกลมๆอย่างนี้ใช้สองมือใช้สองมือถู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  ถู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 
ถูกับพื้นได้ไหมคะคุณครู
อะไรนะคะ
ถูแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่มันจะเลอะพื้นค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้ เราจะได้ตัว ควายออกมา
ควายก่อน อันนี้เป็นหน้าของควายเหรอ
เอ้ยตัวควายตัวควาย
ต้องใหญ่ใช่ไหม ดึงอีกหน่อยดึงอีกหน่อยต้องดึงอีกหน่อยต้อง
เฮ้ยทำไมควายเล็กจังอะ อันนั้นตาควายอ่ะคะ ยายควายมาไหม
แล้วหนูตอนเรียนได้ด้วยเหรอคะ ไม่ไหวเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยวพี่ช่วย
ได้ยังได้ตัวยัง
นิ่งๆนิ่งๆอ่ะเอาไปอีกทำเป็นใหญ่ๆ
ทีนี้ปั้นเล็กๆปิ้นปั้นเล็กๆ
มาเอาก้อนมา
เพื่อเป็นขาสี่ขาเอากลมๆก่อนปั้นกลมๆก่อนสี่ขานะ ขาที่หนึ่ง ให้เท่าๆกันนะเดี๋ยวขาพิการนะคะ
เก่งมากเลยค่ะเหมือนกับอันเก่าอ่ะ
เก่งมาก
ของปินจะเป็นควายตัวเล็กๆใช่ไหมคะ อ่ะอีกสามก้อนเลยค่ะปิน
อันนี้ เสร็จแล้ว
เอาสี่ก้อนนะคะขาสี่ขาค่ะ
อันนี้ตัว ใช่อันนี้ตัวไปเดี๋ยวทำหัว
อ่ะแล้วก็ขา
เดี๋ยวพี่ช่วยดึง
ก้อนที่สอง ตาดาดาตาตาดาดาตาตาดาดาตาตาดาดา
เสร็จแล้วก็แปะแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเล่นตายกัน
อ้าวใช่แล้ว
ไม่ใช่เสร็จแล้วจะเล่นไก่ชนกัน
อันไหนโชว์หน่อยนะคะของคุณครู เงาจะ
ขาดหางควาย
ใช่ พี่ไปนะ
เดี๋ยวต้องแต่งให้มันติดกันก่อน
พี่ไปนะพี่ไป
ต้องประกบให้มันติดกันก่อน
อย่าพึ่งบี้อันนั้นเราไว้ทำควาย
อันนี้เป็นโมเดลต้นแบบ
เดี๋ยวพี่ทำควายให้ ไม่ได้
ต้นแบบเสียชีวิตไปแล้ว
เป็น prototype นะคะอันนี้
ของหนูเริ่มแห้งอีกแล้วพี่ปาหนู
โปรโตไทป์เสียชีวิตไปแล้ว
Yeah.
ยังไม่ได้ขาเลยแต่เดี๋ยวพี่ช่วยทำนะ
เหรอ
น้องเป็นนกกินอยู่
นี่คือต้นแบบนะคะเด็กๆได้กันบ้างหรือยังคะ
จริงๆควายตัวนี้มัน จริงๆควายตัวนี้มันก็เป็นมันก็ต้องทำด้วยคนแบบนี้จริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ตัวนั้นมันทำนานแล้วมันแห้งจนมันแตกแล้วว่า
นั่นโดยหายเป็นเอาไว้ได้ กินได้เลย
อ๋อ
อ้าวควายต้นแบบเสร็จแล้วนะคะ มันคือควายลูกผสมของวัวกระทิง
แล้ว นี่นะคะต้นแบบนะคะเด็กๆคุณครูประกบทีละคนเลยค่ะอันนี้ ควายของจี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขาได้สามข้างแล้วควายมีขากี่ขาคะ
สี่ค่ะ
โอเคขาดอีกกี่อันคะ
แม่ดูของน้องไปเร็วอีกหนึ่งควายของน้องไปเร็วพี่ไปล้างก่อน
โอเค อีกหนึ่งอัน พี่ปานมือเริ่มแห้งนี่ของพี่ปานนะคะ แล้วก็ขาพี่ปานได้สามแล้วนะคะ ต้องการอุปกรณ์อะไรบอก
ลูกขอกด
ครูผู้ช่วยนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วคนนี้ล่ะคะ
กำลังจะได้ขาครบ4ขาแล้ว
อู้ตัวเล็กทำไมขาใหญ่จังเลยคะ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
เป็นเวอร์ชัน SD น่ารัก
หนูขอสีแล้วค่ะ
โอเค
เดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่ช่วยประกอบร่าง
เดี๋ยวรอประกบแป๊บหนึ่งนะคะ
เราต้องเอาไม้จิ้มฟันจิ้มเข้าไปอ่ะ
ใช่ค่ะ
ของน้องปินเป็นหมาหรือเป็นควายดีลูก
ถ้าอย่างนั้นมันจะจิ้มไม่ได้
เป็นหมานะพ่อทำเป็นหมาให้นะคะ
ใช่ไม่งั้นจะไม่ติดกันค่ะ
เฮ้ยนั่นคือหมาไม่ใช่ควาย ไม่เข้าพวก
ไหนไหนไหน
ของปินคือหมานะคะ
เป็น
หมา
หมาหน้ายาวๆมันชื่ออะไรนะ
บูเทเรีย
บูเทเรีย โอ
ใช่ไหมเห้มือนบูเทเรียไหมเนี่ย
เออเหมือนบูเทเรียเพราะหน้าโค้งๆหน่อย
เหมือนนะ
หนูเอาแตะเข้าไปได้ ต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
นี่ทำการประกบขาควายกันแล้วนะคะ
อ้าวของปินก็ได้ขาหมาแล้ว
หนูก็หางค่ะ
ได้ไหมคะลูก โอ้โห ผลงาน
ครั้งแรก
เย
มันจะไม่ค่อย้สวย
จี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจี้วางสิว่ามันอยู่ตั้งได้ไหมลูกวางกับพื้น นี่
ของที่
ของจี้ของจี้อันนี้ของจี้นะคะเย้เก่งมากอ่ะของพี่ปานพี่ปาน
ยังไม่พอ
เอ้า
หนูตั้งได้
ไหนขอไม้หน่อย
เย้ ของพี่ปาน
ยังไม่เสร็จเรายังไม่ได้ทำหาง
เก่งมากพี่ปานเก่งมากเยี่ยมเยี่ยม
หนูก็ยังไม่ได้ทำหางเหมือนกัน
โอเค
ใช่เดี๋ยวเราทำหางอ่ะนี่เดี๋ยวดูหุ้ย
เดี๋ยวพี่ช่วยมันตั้งไม่ค่อยได้
ตัวอะไรเนี่ย
ติดกันเลย ประมาณนี้ได้แล้ว เก่งมากครั้งแรกของจี้ หัวแบะ มันแตก เริ่มแห้ง มันแตกกัน
เดี๋ยวให้พ่อเชื่อมให้
พี่ต้องเชื่อมแล้ว
ต้องใช้น้ำลูบๆที่มือแล้วเราก็เอามาเกลี่ยๆนี่เก่งมากเล
ต้องมีผู้ใหญ่ช่วยเหรอต่อไป
ย ค่ะแต่อันนี้จี้เก่งมากเลยกับพี่ปานทำเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่
หนูไม่ต้องให้ช่วยแล้ว
ใช่เก่งมากพี่ปานช่วยทำใช่ไหมคะ
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
โชว์หน่อย
ไม่ธรรมดา
เอ้ย
ใครอะคะ
หงายท้อง อันนี้ควายพี่ปานน่ารักมากเลยไหนอย่าคว่ำตีเดี๋ยวมัน หลุดเป็นชิ้นๆ
ไม่ใช่หนูจะให้นี่จะ
ไหนๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆโอ้ว้าวไหนหันทางนี้หันทางนี้หันหน้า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 
เชื่อม หันหน้าโอเค
โอเค
พี่จะเติมแต่งขานิดหน่อย
จี้ แล้วก็เติมตาเติมปากใช่ไหมคะ โอ้โหเก่งมากค่ะ
ต่อไปปั้นตามจินตนาการปั้นอะไรก็ได้
โอเค
ไปนั่งที่ พี่รู้แล้วว่าพี่จะปั้นอะไรที่มันปั้นง่าย พี่ต้องปั้น
ปิ่นพ่อปั้นอะไรคะ
นำ
นี่
ปั้นอะไรนะคะ
โตนาเมนสโตนาเมนคืออะไรฮะ
สโนว์แมน
snowman snowman ชื่ออะไร
สนุก
ตัวนี้ชื่ออะไรคะปิน
ขนมแม่
ชื่ออะไรมันมีชื่อไหม
โอลาฟ
ใช่โอลาฟโอ้โอลาฟพ่อเหมือนมาก
พี่พันไปหากิ่งไม้มาทำแขนโอลาฟดู
นั่นไงสองอันกะ
นี่
ข้างๆพ่อ
อันนี้ umbrella พี่ปานนะคะ
ปราณ ปริณ Channal อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ